สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เก้า จิรายุ รอดทหาร เพราะป่วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจเต้นผิดปกติ เมื่อถึงฤดูการเกณฑ์ทหาร เหล่าบรรดาชายไทยที่อายุถึงเกณฑ์ ก็ต่างตบเท้าเข้ามารายงานตัว เพื่อตรวจเลือดเป็นทหารกองเกิน เพื่อทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย และเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกห้า พระเอกหนุ่มอย่างเก้า จิรายุ ลองมณี ได้เดินทางมารายงานตัวที่หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้าเป็นทหารกองประจำการ ศาลาการเปรียญ วัดอยู่ดีบำรุงธรรม โดยมีคุณแม่ก้อยวรณัชชา มาให้กำลังใจอยู่ด้วยตลอดเวลา ซึ่งทั้งนี้เก้าได้นำใบตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเพื่อนำมายื่นแสดงต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อตรวจเช็คประวัติการรักษาต่างๆ หลังจากที่แพทย์จากโรงพยาบาลทหารประจำหน่วยการเลือกทหารกองเกิน ได้ตรวจเช็คเอกสาร ผลการตรวจร่างกายโดยละเอียดและตรวจสุขภาพซ้ำอีกครั้งในวันนี้ โดยพบว่าเก้านั้นมีสภาวะคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่เต้นผิดปกติ จึงจัดให้อยู่ในกลุ่มคนจำพวกที่สี่ได้แก่ คนพิการทุพพลภาพ และมีโรคและสภาพจิตใจที่ขัดต่อการรับราชการ จึงไม่สามารถเข้ารับใช้ชาติในการเป็นทหารได้ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถทำหน้าที่ลูกผู้ชายในฐานะการเป็นทหารรับใช้ชาติได้ แต่เจ้าตัวบอกว่าจะขอตั้งมั่นและตั้งใจทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ